ยหลังคา อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ โอ้ โอ้ลมแรงมาก โอ้ โอ้ ตัวใครตัวมันเลยเด้อ โอ้ มาไงมาไงโอ้ แรง โอ้ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย แรงมาก ลมแรงมาก โอ้ โอ้ยหลังคา อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ โอ้